แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลงแรงกันเช่นเคยครับวันนี้มาเจอกับ Division 2 แต่ค่าพลังทีม 3,125 เลยนะโห ไม่อยากจะนึกสภาพเลยนะ ก็ของเราก็ได้แผน 4-2-1-3 ของทีมชาติแซมเบียนะครับโมเดลทีมนะครับ แซมเบียนะลองไปหากันดูนะครับในแอป PES Hub นะโหคู่แข่งมาในแผน 4-3-1-2 Possession Game นะครับของเป๊ป กวาร์ดิโอลา หน้าเป้าฟานบาเทนยืนคู่กับ เออร์ลิงฮาแลนด์กลางลุกโรนัลดินโญ่ กองกลางก็มีเจอราร์ด วีเอล่าชไนเดอร์แบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสเซนเตอร์แบ็กคู่เป็น มอร์ดินี่ยืนคู่คานาวาโรแล้วแบ็กขวาอาโนครับผู้รักษาประตูเป็นทิโบกูตัวส่วนสำรองก็โอ้โห ดูเอานะทุกคนจัดหนักจัดเต็มเกิน <laughs> ยอมอ่ะ101 100 100 102เงี้ยโอ้เพียบ เป็นยังไงล่ะตึงไหมล่ะทุกคน ก็มาเลย ของเราโค้ชซิเมโอเน่นะครับสไตล์ long ball counter มาปะทะกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาของคู่แข่งกัน บัปเป้ครับ มาที่ลาฟินยา ลาฟินยาฝากที่เมสซี่เมสซี่แทงมาที่ลาฟินยาครับกระชากมาแล้วครับกระชากมาแล้วยังไปไม่ได้ครับ ลาฟินยาหาเพื่อนแล้วฝากที่เมสซี่อู้นิดเดียวถ้าจับบอลได้นะมีโอกาสได้ยิงเลยนะ แล้วชไนเดอร์ ฝากเข้ากลาง โรนัลโญ่เอาจ่ายไม่ดีพี่เหยินเราเป็นไปได้ไงจ่ายไม่ดีนะแล้วฝากมาที่บัปเป้ลูกนี้ก็ล้ำหน้านะ โอ้ล้ำเยอะเลยอะช่วงตัว
Zambia contra el Bayern Múnich.
ชิโบกุตัวนะครับอยู่ที่บอล โยกยาวขึ้นมาลูกนี้โอ้ยอมนะยอม พวกบิ๊กไทม์มันยังไงก็ต้องหม่งชนะเราอยู่แล้วนะ <laughs> มาที่ลาฟินยาวันทูกับเมสซี่ครับ ฝากที่เอ็มบัปเป้แทงต่อที่โดกูโอ้โหโดกูนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะมีความเร็วจี๊ดจ๊าดน่าดู มาที่ลิเจม โอ้ลิเจมฝากโอ้โห เข้าเท้าฟานบาเทนซะงั้นเลยนะแล้วเวียร่าแทงมาที่โรเบโตคาร์ลอส ยังไงล่ะเขาแทงมาลูกนี้ลิเจมเอาหน่อยแล้วคาร์ลอสได้คอร์สมาลูกนี้ของฮาแลนด์ได้โขกโอ้โห โอ้ยลิเจม มันไม่มีความเร็วอ่ะมันวิ่งช้าทุกคนไอ้ลิเจมอ่ะแล้วก็ หลังจากที่อัพ patch มานักเตะ มันไม่ค่อยเข้าบอลนะครับทุกคนมันจะวิ่งวิ่งไปเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวฟินยาฝากที่โมดิแล้วลอง stunning เกือบไปถ้าได้ยิงนะมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ แล้วชไนเดอร์ฝากตัวไกลนะครับบาเทนจะไปไหนอะบาเทนดูเดือดแน่นอนเกมเปิดตั้งแต่ ยังไม่ถึง20นาทีนะครับฝากที่ลาฟินยาตัดเข้าในโอ้ยกะจะลองเชิงโรเบโตคาร์ลอสสักหน่อย มาแล้วครับลีเจม เอาแล้วหล่นลินโยโหแทงทั้งหัวหมุนเลยนะทุกคน จ่ายบอลทั้งผมหัวหมุนเลยเอาหน่อยเมนเดส บาโตนี่ฝากขึ้นหน้า ฝากที่เมสซี่แล้วลองก้าวเดียวแทงมาที่ลาฟินยามาแล้วมีความเร็วครับลาฟินยาสุดเส้นลูกนี้ลองยกขึ้นมาลูกนี้ของเอ็มบัปเป้ ฮ่ามาแล้ว1-1เอาคืนบ้างครับลูกโขก มา แล้วโดกูนะวิ่งประกบฮาแลนด์ก่อนแล้วเขาแทงมาลูกนี้ลีเจมเอาลีเจมแม่งเกือบจะเสียท่าอีกแล้วโอ้โห อย่างเซ็งทุกคนเกมมันลื่นนะแต่นักเตะมันไม่เข้าบอล ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเป็นแหละนะ เอ็มบัปเป้แทง จะแทงให้เมสซี่นะดันไปแทงให้โดกูซะงั้น เอาใหม่เอาใหม่ตั้งบอลใหม่นะครับ แล้วยังไงเจอลาดฝากที่ฮาแลนด์ 1-2 เว้ยฮาแลนด์จะไปไหนฮาแลนด์จะไปไหน โอ้โหบาโตนี่นะดีนะผมวิ่งมาประกบไว้ก่อน ลีเจม ลาฟินยา 1-2 เมสซี่แทงที่ลาฟินยาแล้วแทงต่อที่ลีเจมลีเจมลีเจมแทงต่อที่ลาฟินยาลาฟินยาไปไม่ได้ไม่มีเพื่อนนะ ลาฟินยาปาดเข้ากลางมาลองซัด แล้วยังไงลูกนี้แล้วเอ็มบัปเป้โอ้โห แม่ง มันยิงเลยอ่ะยิงข้ามคานโอ้ เฮ้ย ลุ้นจัดอะเมื่อสักครู่อะ มา โมดิต มาที่โดกู 1-2 ครับบาเป้ฝากที่ลาฟินยาลาฟินยาแทงต่อที่เลโอเนลเมสซี่ไม่ถึงนะครับ เมสซี่ภาคนี้มันโหดจัดทุกคนแบบมีความคล่องไง ครองบอลเลี้ยงบอลดีอะนักเตะพวกเนี้ยประเภทเนี้ยจะมีความเก่งมากๆนะ เอาเฮ้ยโมดิตเสียวท่าให้เอาละครับลีเจมเอาอีกแล้ว2คู่นี้ โอเคจบครึ่งเวลาแรกไปก่อนนะครับ ด้วยสกอร์1-1นะ แต่เราก็ยัง ได้บุกอยู่ 50-50 อะนะ ผัดกันลุกผัดกันรับนะ 4-2-1-3 นะครับแผนนี้ก็เป็นแผนที่แบบทุกคนตามหากันแน่นอนนะ ทีมชาติแซมเบียนะทุกคนรีบไปหามานะ ก็ไม่รู้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะครับโอเค เลเอาโคมอง อาเดเยมี่จาเมามูเซล่านะ Let's go ลุยกัน คิงลี่โคมองนะครับวิ่งลงมาก่อน วิ่งลงมาดักกันลูกเขียเอาเคติดจะเมา แทงมาที่เลเอา มันไม่มีเพื่อนวิ่งนะครับเพื่อนวิ่งเอาโมดิตตัวไกลไม่ได้แทงนะครับฝากที่นูโน่เมเดสนูโน่เมเดสนูโน่เมเดสแทงมาที่ราฟาเอลเลเอาเล่นยังไง เอาเขาได้บอลนะ เขาตั้งบอลใหม่นะครับ ไปไหนตัวไหนจ่ายมาที่ตัวไกลนะครับบาเทนโอ้ลงมาล้วงบอลลึกมากฟาบาเทนลีเจม คืนมาที่คิงลี่คอมองโอ้โหตันจัดอะ เอาได้อยู่นะครับลูกนี้แทงมาอู้นิดเดียวอาเดเยมี่แม่งนิดเดียวเองว่ะ เดี๋ยวเป็นเกมสวนของคู่แข่งนะครับแทงบอลไปไหนโอ้โหเขาจ่ายคือผมดักบอลเขาไม่เคยได้เลยนะ จ่ายบอลดีมากอะ
Pero al técnico no le gustó
คาเซมิโร่ฝากที่ เลเอานะครับให้แล้วไปแล้วครับนูโน่เมเดสฝากเห็นตัวกลางครับ อาเดเยมี่ 1-2 ที่โมเซล่าลอง stunning งูลูกนี้กำลังมุดกำลังฮุกเลย ที่โบกุตัวล้มตัวทันนะครับ จาเมามูเซียล่านะโอ้โหเมื่อสักครู่น่าจะเข้าแล้ว ชิงความได้เปรียบอยู่นะ 1-1 อยู่อะตอนเนี้ย แล้วลีเจมครับฝากที่อาเดมี่ อาเดมี่ฝากที่เมนเดสเมนเดสลองยิงเองลูกนี้โอ้ยไม่ได้นะ แล้วเอาฮาแลนด์จะติดโมดิกนะครับโมดิกแทงมาที่มูเซล่าโคมองฝากที่ลีเจมแล้วลอง stunning เองโอ้โห กูตัววิ่งออกมาไม่ทันนะครับ ลีเจมซัด หน้ากรอบเขตโทษเข้าไปนะครับด้วยเท้าซ้าย ยังไงครับลูกนี้ มาไทเดลิก มาที่โมดิต ลาเฟลเลอัลครับฝากที่โคมองเคลียร์ต่อที่โมเซล่า เฮ้ยโคมองโอ้ยว่าจะแทงนะครับแต่มันไม่ทันนะเขาประกบอยู่แล้วแทงมาที่คิงลี่โคมองแล้วลองซัดเองลูกนี้ยังติดบล็อกโรเบโตคาร์ลอสได้ยิงมันๆเลยทุกคนภาคนี้ meta ยิงไกล บาโตนี่ครับ บุกกันนำซัมเมอร์เซลโอ้โมดิจ่ายติดโอ้ เอาโอ้จ่าย เสียท่าเลยว่ะเสียง่ายง่ายเกินไปอ่ะ แล้วโมดิตมาดักเอาแทงมาลูกนี้ฮาแลนด์มาแล้วเอาเฮ้ย แล้วโดนโอ้โหเนี่ยทุกคน คือแม่งหลังจาก แต่ก็เข้าใจได้อยู่เพราะว่ามันเพิ่งอัพเปลี่ยนภาคมานะ 2024 เมื่อสักครู่อ่ะ คือ AI มันจะต้องดักบอลได้นะเพราะว่าเรา วิ่งนำคู่แข่งอยู่ด้านหน้าเลยนะเราไม่ได้อยู่หลังคู่แข่งนะโอ้โห แม่งปล่อยบอล หลุดไปเฉยอะประกบกันอยู่2คนอะ
La mentalidad
ลีเจม ฝากโอ้โหหัวเสียเลยวะทุกคน <laughs> ชิบหายแล้ว
Vamos a ver si
แล้วยังไงลูกนี้ มาแล้วครับ เขาค่อยๆต่อบอลกันอย่างช้าๆอ๋อลีเจม
como se hace un contraataque.
มาที่คิงลี่คอมองนะครับเป็นเกมส่วนของวอนเต้นนะครับเอาอาเดเยมี่ทำทางแทงมาดิครับลูกนี้อาเดเยมี่แล้วลองปาดไกลมาเลเอาเข้าฮอตอีกแล้วโอ้โห เป็นยังไงโหดไหมอาเดเยมี่ทุกคนมีความเร็วมี super sub ใช้ได้นะ พอตัวเลยนะ
Otra vez arriba.
นี่ครับ 4-3-3 คู่แข่งนะครับ เมตา 4-3-4 เอ้ย
Cuando el contraataque es jugado
4-3-1-2 มันจะกลับมาป่าวะทุกคนเพราะมันวันทูทำชิ่งกัน
con inteligencia y velocidad es medio gol. Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles en la mitad de la cancha, sabiendo cómo maneja la contra este equipo.
ได้ มันๆเลยอะ นี่ 4-2-1-3 ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนตัวไหนแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ลุยกัน ตามสไตล์แล้วนะครับ ถ้าเผื่อบอลนำแล้วก็ไม่ถ่วงนะ
El Bayern Múnich aprovecha que se para el partido y realiza la modificación.
บุกต่อนะครับ ลุยกันต่อ มาที่แรดฟอร์ดแทงมาที่ลูมินิ
Hicieron el gol necesario para ponerse en ventaja y para poder serenarse.
เก้เอาโอ้เกือบ โด นเรา ล้ำหน้าไปนะ
Esperemos que logren mantener
เมื่อกี้แบบเข้าข้อแล้วลูมินิเก้
esta importante ventaja. Hicieron un gran trabajo.
ดอนนารูมานะ ลองยกขึ้นมา ดันไกล โอ้โห โดนตัดบอลครับ โมดิตฝากที่เลอา
Buena presión.
แล้วฝากที่นู
Habían perdido la pelota y enseguida la recuperan.
โน่เมนเดส เมนเดส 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 รอเพื่อนครับ แล้วจ่ายมา โอ้โห ติดกาก้า
Ay, ay, ay.
ชิบ หายแล้ว
Qué cerca pasó esa pelota.
แล้วกาก้า จ่ายมาโอ้
Tiene que haber servido un llamado de atención para la defensa.
คาเซมิโร่ ยังไงลูก นี้
O se concentran
เดินอีกเข้าบอลเอ้า หลบได้ เฉยแล้วแรดฟอร์ดยิง
o van a pagar caro.
โอ้โห มันง่ายเกินไปว่ะ
Ahí va, puede tirar.
โอ้ ง่ายแบบ มันง่ายเกินอะ <laughs> อะไรวะ จังหวะเราจะยิงเขาแม่งยิงยากจัดของเขาแม่งยิงเราง่าย ง่ายเกิน แล้วยังไง โมดิตไม่มีแรงแล้ว หมดแรงแล้ว โอ้ ขาก็ไม่ยาวซะด้วยนะ ดักบอลไม่ดี ดูเมเก้ โอ้ โดนแซะ
Pararlo nunca, Diego querido.
ฝากต่อโอ้ เสียบอล โอเคกรรมการเป่าจบครึ่งเวลาหลังด้วยสกอร์3-3
Dejó espina
นะ โคตรมัน
Sin dudas, ha sido una fiesta de fútbol.
โอ้ยิงไกลอย่างเดียวนะครับของเรา
Lluvia de goles.
ก็เดี๋ยวดูการยืนตำแหน่งคู่แข่งนะ แบบเขานักเตะแบบ big time showtime epic อะไรเพียบเลยนะเนี่ย ผมลองผิดลองถูกอยู่นานนะทุกคนนะ เนี่ยแต้มลดไปเหลือ 1,400 แล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยขึ้นมานะครับ โอ้ของเขาก็อันดับดิวิชั่น1เก่านะ อันดับ 1,000 กว่าเลยนะ นิดๆนะ 1,200 นี่ สีทอง อาราม ของจริงว่ะคนนี้แบบยอมจริงนะ ทีมสุลต่านของแท้คนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปขึ้นค่อยๆไปขึ้นแรงใหม่ก็ได้ไม่ซีเรียสนะทุกคนนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ